เติมเงินถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ต้อง Elastic Shop ครับ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจนะครับ 3,200 บาท จะเหลือแค่ 2,300 บาท โอ้โห พี่หมีมองว่าถูกสุดในประเทศไทยแล้ว เนี่ยพี่หมีเติมมา 6 ปีแล้วนะ พี่หมีบอกเลย พี่หมีเพิ่งได้สปอนเซอร์เนี่ย หมีเศร้า แต่ว่าอันนี้พี่หมีบอกเลยว่า ถ้าน้องๆจะไปเติมที่ไหนเนี่ย อย่าเลยครับ มาเติมที่นี่ดีกว่า 3,200 หรือ 2,300 บาท พี่หมีมองว่าถูกสุดในประเทศไทยแล้วนะ แล้วก็อย่างแพ็ค 1,600 บาท เหลือแค่ 1,660 โอ้พระเจ้าจอร์จมันถูกอะไรขนาดนี้ โอ้โห และอย่างแพ็คอย่างเงี้ย1,000 บาทเนี่ยจะเหลือแค่ 700 บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถ add ไลน์แล้วก็จะมี Facebook ด้วยนะของ Elastic Shop อะครับ สามารถโทรศัพท์ไปหาได้นะครับ จะมีคุณบ้ากับคุณฟ้าเสียงน่ารักเสียงใสบริการดีนะครับ ฮี หมีโลหมีโลหมีใช้บ่อยฮี โอ้ยหมีมีข้าวกินแล้วฮี แต่ว่าเพื่อนๆที่เติมก็อย่าลืมบอกนะครับ ว่าเติมกับพี่หมีนะครับ พี่หมีจะได้ตังค์กินข้าวเพิ่มด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับฮี เราไปเข้าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะ สวัสดีครับ พี่หมี Luckybear นะครับ เราอยู่กันใน Seven Knights 2 นะครับ วันนี้หมีจะมาพาลงบอส raid 15 นะครับ นี่ตัวละครที่ใช้เลยครับ เรียงเลยครับผม ก็จะมีโคแดงนะครับ ก็จะใส่เซตคี รูดี้พี่หมีใส่เป็นเซตป้องกันนะครับ แต่ประดับนี่คือแบบ คือดี้มันแข็งอยู่แล้วไง หมีก็เลยเอาประดับที่ดีๆไปใส่ตัวอื่น มันยืนได้อยู่แล้ว เดลโลนนะครับ ก็จะใส่เป็นเซตโจมตี ประดับใส่อมตะอันนึงนะ เพราะว่าเดลโลนมันตายง่ายมากเลยอะพอตายง่ายมันก็ต้องชุบบ่อย เชนี่พี่หมีใส่เป็นเซต skill นะครับ แล้วก็ประดับก็เน้นถึกเลย คารินนี่ใส่ประดับชุบอมตะเลย แล้วก็แหวนใส่เป็นลด damage นะ เซตใส่เป็นลด cooldown คิดแดงนี่ใส่เป็นเซตคีนะครับ แล้วก็ประดับก็เป็น damage ล้วนๆเลย สไปไม่ได้ลงนะ อันนี้ลูกกี้คือของหมีไม่พอ จริงๆอ่ะลูกกี้มันต้องใส่เซตโจมตีหรือคีก็ได้ หมิงก็เหมือนกันนี้เซตไม่พอเหมือนกันเลยใส่เป็นแค่เซตเลือด เอาแค่น้องตายยากๆพอ แหวนใส่เป็นลดโจมตีลดป้อง โดนความเสียหายอะครับ3แหวนเลย แหวนสีฟ้านี่ก็จะลดประมาณ 15% แล้วก็อีก2แหวนอีก11ก็26% หมิงนี่ตายไม่ได้นะ ถ้าเกิดบอส raid 15ครับ ตัวละครก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ของหมีใช้หมด8ตัวนะ ลูกกี้เนี่ยเอามาวิ่งไว เพราะว่าบางทีบอส AOE รอบตัวเนี่ยเอามาวิ่งไว คือมันหนีง่าย เพราะว่าเดลโลนมันเดินช้า มักจะตาย แล้วก็เสริมตีไวด้วย ทำให้เพื่อนๆตีไวมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเล่นยังไง ของหมีเนี่ยตี้แรกเนี่ย ตีแรกเนี่ยหมีจะเป็น damage หมดเลยส่วนตี2เนี่ยจะเล่น4ตัวคือหมิงฟ้ามีดี้แสงแล้วก็เชแล้วก็คารินให้เราพยายามดูแล4ตัวนี้อย่าตายพอครับ เพราะว่าเชเนี่ยเป็นเล่น ulti พอเล่น ulti เสร็จลูดี้มันก็กลางโล่กลางโล่เสร็จก็อมตะคือ กลางโล่ของลูดี้เนี่ยเราต้องเอาไปใช้ตอนบอสผลักนะตอนที่ดาบลงบอสมันจะผลัก skill แรงมากจำเป็นต้องมีลูดี้ เนี่ยครับเราก็เล่นแล้วเราก็นวดบอสต่อนะครับ อีกปาร์ตี้หนึ่งยังเป็น damage อยู่แล้วถ้าเกิดเราเปิด on เนี่ย skill อะพอไม้ตายมามันก็ยิงแต่เราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะบางจุดยิงได้บางจุดยิงไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้น skill นี้ก็ถ้าเกิดเรามีลูกี้เห็นไหมลูกี้มันจะทำให้เราเดินไวเร็ววิ่งแบบล่อสบายมาก ปัญหาหลักๆคือเดลโลนชอบตายจะใช้ลาเชลก็ได้นะลาเชลยังเดินไวกว่าเลย แต่ถ้าเกิดมีเดลโลนมันก็บวก passive damage ทั้งตี้อ่ะมันก็ไวเนาะ เราก็นวดต่อไปครับเห็นไหมพอเวลาก่อนบอสใช้ ulti เนี่ยบอสมันจะผลักหนึ่งที ถ้าเกิดหมิงเลือดน้อยเนี่ยหมิงจะโดนทีเดียวตาย เพราะนั้นแล้วหมิงก็ พยายามทำยังไงให้ไม่ตายก็พอครับไม่ต้อง damage ก็ได้นะจะใส่เซตป้องเซตเลือดเซตอะไรก็ได้ขอให้ไม่ตายพอ เราก็นวดต่อไปครับ ข้อควรระวังของบอสตัวนี้จริงๆก็คือที่มันลง skill ดาบอะครับให้เราล็อกอะ ให้เราล็อกดาบที่เป็นสีเขียวนะพอเราล็อกดาบสีเขียวเสร็จเนี่ยบอสมันจะใช้ skill ผลักแรงมากเราต้องเก็บ ulti รูดี้คือเราต้องพยายามแบบเล่น comp ให้ดีๆด้วยคือเห็นไหมพอ ulti รูดี้เราไม่ครบอย่างเงี้ย เชสามารถ buff ulti ได้พอ buff ulti เสร็จแล้วก็รูดี้ก็ยกโล่ต่อแต่เราต้องยกจังหวะให้ดีด้วย แค่นี้เองครับหลักๆอย่างที่หมีบอกให้เราดู4ตัวนี้ให้ดีครับห้ามตายเด็ดขาด ถ้า4ตัวนี้ไม่ตายยังไงเพื่อนๆก็ผ่านแน่นอนครับ หลักๆหมิงฟ้าต้องมีขัด ulti ถ้าเกิดตายปุ๊บก็รีบชุบเลยครับแล้วก็รูดี้ยกโล่เห็นไหมพอรูดี้ยกโล่เสร็จเนี้ยเชก็รีบเก็บ ulti ต่อพอเชเก็บ ulti เสร็จ ulti เต็มคารินก็ได้ชุบเพื่ออันนี้พลาดคือพลาดปุ๊บต้องรีบชุบนะเพราะว่าบอสเลือดเยอะมากอย่างที่เพื่อนๆเห็น เราก็นวดต่อไปครับผม เห็นไหมพอบอสลงเนี่ยพอบอสจะใช้ ulti เนี่ยมันจะผลักหนึ่งทีก่อนแต่ผลักอันนี้ยังไม่แรงมากนะแต่ว่าไอผลักตอนที่ดาบลงอะแรงกว่าเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อัดเชเลยหรือของไม่ดีระดับหนึ่งอ่ะคือเชโดนผลักทีเดียวตายทุกอย่างก็คือพังเพราะว่าบอสเนี่ยระดับ15เนี่ยมันจะไม่มีช่องว่างข้างหลังเหมือน1-14นะ1-14เนี่ยบอสอ่ะมันจะมีช่องว่างข้างหลังถูกไหมเราไม่ต้องมีหมิงก็ได้ตอนนั้นแต่ว่า15เนี่ยไม่ได้ เราก็นวดต่อไปครับผมพยายามหลบ skill บอสอย่าโดนเยอะนะพยายามเน้นชัวร์ไว้ก่อนอย่าง skill เนี้ยให้เราอ่ะวิ่งทวนบอสอ่ะหลบในช่องว่างๆหนึ่งแค่นั้นเองครับ Skill นี้ก็ถ้ามันวงนอกก่อนเราก็อยู่วงใน เห็นไหมฮะที่วิ่งเร็วเนี่ยคือมีลูกี้อยู่ลูกี้มันจะช่วยทำให้ทั้งตี้เนี่ยวิ่งเร็วทำให้เราวิ่งหลบ skill ง่ายมากเป็นข้อดีมากเลยนะบางเพื่อนๆบางคนไม่ลงลูกี้เนี่ย หมียังมองว่าลูกี้ดีนะถ้าถามหมีนะเอาไปลงโกเลมก็ได้เพราะฉะนั้นควรปั้นครับถ้าถามหมีนะ เดี๋ยวมันจะมีโกเลม 11-15 เลื่อน80 ล้านอะมีลูกี้เนี่ยช่วยได้เยอะมากครับ เราก็นวดต่อไปนะครับ เห็นไหมถ้าในกรณีที่เรารู้ว่าบอสจะใช้ ulti มันจะผลักใช่ป่ะถ้าเรามีรูดี้อย่างเงี้ยเก็บ ulti รูดี้ไว้เราก็ใช้ก่อนแค่นั้นเองทุกคนก็ปลอดภัย มีถึงบอกไงว่าดี้แสงทุกคนต้องมีครับอย่างที่พี่หมีบอกย้ำนักย้ำหนาเนาะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีดี้แสงจะเอาเป็นดี้แดงก็ได้มันก็เปิดโล่บล็อกเหมือนกันเนาะ เนี่ยเราก็นวดต่อไปครับผมข้อควรระวังก็คือ damage เราต้องพอด้วยนะเห็นหลอดข้างตรงขวากลางไหม ถ้าหลอดข้างครบเนี่ยแต่ว่ามันจะมี2 wave นะข้างครั้งแรกเนี่ยจะ 50% ถ้าเราผ่าน 50% ครั้งแรกเนี่ยบอสมาเท่า cutscene มันจะเป็นข้างรอบที่2ยังไงเราต้องพยายามรีบนวดบอสรีบต้องมี damage ระดับหนึ่งด้วยครับ ไอ้ skill สี่เหลี่ยมเนี่ยก็อย่างที่พี่หมีหลบนะครับเราก็เล่นตามได้เลยครับพยายามหลบมุมไว้เพราะว่าเราเดินหลบมุมเนี่ยมันจะหลบง่ายกว่า อันนี้เหมือนเดิมเลยครับเราก็เข้าไป ตรง wave 2ก่อนแล้วก็ค่อยเข้า wave 1แค่นั้นเองครับ เราก็นวดต่อไปเลยนะครับ นี่ บอส wave 1แล้วนะครับพอเลือด 50% เนี่ยบอสมันจะเข้า wave 2เราก็ตีเหมือนเดิมเลยครับ พยายามหลบ skill บอสนะอย่าไปโดนเยอะมากเป็นไปได้คือถ้าทุกคนไม่ตายเลยยิ่งดีครับเพราะว่า skill ผลักมันเนี่ยถ้าตัวละครเราเหลือแค่ตัว2ตัวมันยิ่งแรงนะ ถ้าเราอยู่กัน8ตัวครับยังไงก็สบาย skill นี่แหละปัญหาพยายามหลบให้ได้เนาะเนี่ยอันนี้หมีพลาดแต่ไม่เป็นไรถ้าเรามีคารินชุบเห็นไหมพอเราจบ wave เสร็จแล้วก็คารินชุบเหมือนเดิมปิ้งเพราะฉะนั้นเชเนี่ยจะเป็นตัวที่สำคัญมากนะครับ เราก็อัดบอสเราก็นวดบอสต่อไปเนาะนี่ อย่างที่หมีบอกครับ4ตัวนี้ให้เราดูแลให้ดีถ้า4ตัวนี้ไม่ตายยังไงก็ผ่านครับอันนี้ confirm ปิ้ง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  เราก็นวดบอสต่อไปครับ เช ulti มารูดี้ก็ ulti ตามโคแดงก็ยิงคิดแดงก็ยิงโอ้โห ช่างเป็นตัวละครฟ้าที่เก่งกว่าตัวแดงบวกนะอันนี้สำหรับมีเลยนะเชเนี่ย <laughs> เหมือนตัวละครแดงบวกแต่ปลอมตัวมาในคราบฟ้านะครับ ให้เราล็อกดาบสีเขียวและตอนนี้ให้เราปิด orb นะตอนดาบลงเนี่ย ให้เราเก็บ ulti ให้ได้พยายามให้รูดี้ตอนนี้ ulti เต็มให้ได้ แต่อันนี้รู้สึกของหมีจะพลาด ulti ไม่เต็ม เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู skill ผลักของบอสฮะจะแรงมาก หลังที่มันลงดาบเนี่ย เห็นไหม เกือบตายกันแทบทุกตัว ไม่เป็นไรครับตัวไหนตายเราก็ชุบชีวิตเหมือนเดิม แล้วก็เร่ง ulti รูดี้ก็ยกโล่ต่อแค่นี้เราก็ไม่ตายปลอดภัยหายห่วงแล้วครับ อย่างที่หมีบอก4ตัวเนี่ยเอามา comp เนี้ยอย่าให้ตายเด็ดขาดแค่นี้พอครับ ส่วนตัว damage อีกที่หนึ่งตายไม่เป็นไรครับ แต่ว่า4ตัวเนี้ยห้ามตาย เพราะว่ามันคือตัวแบกเลย หมิงเนี่ยต้องขัดต้องยืนตลอดครับ ถ้าเกิดไม่มีหมิงเมื่อไหร่บอสใช้ ulti เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นข้างหลังบอสไหมมันจะไม่มีช่องแล้ว มันจะโดนทั้งจอเลย ถ้าตอนนี้เราไม่มีหมิงขัดอะคือตาย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีสัตว์อมตะเนี่ยสามารถเอามากด ตอนที่หมิงตายได้นะ ตอนที่มัน ulti กดอมตะนี่จะไม่โดนนะ อันนี้เผื่อเพื่อนๆไม่รู้เนาะ เราก็นวดต่อไปครับผม skill นี้แนะนำให้วิ่งติดมุมครับ แต่ว่าเราต้องเข้ามุมที่วงมันน้อยๆเนาะ โอ้อันนี้พลาดอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกใครจะตายก็ได้แต่คารินห้ามตายครับ นางคือ the แบก the best นั่นแหละถ้าถามหมีนะ คราวนี้นางก็ลงชุบชีวิตปุ๊บออกมาอีก7ตัวก็ลุยต่อเลยครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ อยู่วงในก่อนแล้วก็วิ่งออกวงนอกเนาะ แล้วก็เข้าไปตีเหมือนเดิมครับผม นวดบอสเหมือนเดิม คือตัวนี้หมีบอกเลยหลักๆอ่ะ damage จะใครก็ได้ครับเพราะนี้พูดตรงๆเลยนะ จะเฉินฟ้าก็ได้จะโฟแดงหรือว่าเป็นเซแดงก็ได้แต่ว่าหลักๆคือ4ตัวเนี้ยปาร์ตี้ที่หมีเนี่ยปาร์ตี้2ที่หมีขึ้นอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยครับเราก็นวดดาบเขียวก่อนแล้วตอนนี้ให้เราปิด off นะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปิด off เนี่ยมันจะใช้ ulti กับดาบซึ่งเสียเปล่ามากเนี่ยเห็นป่ะให้เราเก็บ ulti รูดี้ไว้เพราะว่าหลังบอสเนี่ย หลังบอสเรียกดาบมาเนี่ยมันจะผลัก skill แรงมากซึ่งส่วนใหญ่จะตายกันเนี่ยเราก็เอารูดี้เปิดเห็นไหมแล้วก็เชเปิด ulti เร่งต่อ แล้วทีนี้ก็เปิด off เอ้ยเปิดเป็น on นะครับแล้วก็ ulti แหลกเลย อย่าลืมนะตอนตีดาบให้ปิด skill off เอาแค่นั้นพอครับผม แล้วพยายามให้หลังหมดดาบเนี่ยให้รูดี้ยกโล่ให้ได้แค่นั้นเองทุกอย่างก็ง่ายหมดครับ แล้วก็เข้า wave 1เหมือนเดิมครับ ช่วงบอสเหลือน้อยอย่าประมาทนะบางมีเด่นหลายคนมากชอบประมาทตอนช่วงแบบเหลือเลือดน้อยแล้วก็ตายแล้วโอ้โหบอสตัวนึงกว่าจะตีตายนี่เลือด80 ล้านนี่ประมาณ10 นาทีได้มั้ง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราพลาดช็อตนึงเนี่ยมันก็ตายหมดเลยมันก็ไม่คุ้มมีพูดถูกไหมเนาะ เนี่ยเหมือนเดิมครับเร่งแล้วก็ยกโล่สู้ครับเหมือนเดิมเลย เอาง่ายๆ skill อ่ะปิด off แค่ตอนมันยกดาบแค่นั้นครับดาบลงมา 2-3 เล่มนั่นน่ะก็ให้เราปิด skill อย่าพอมันผลักเสร็จก็ รอให้ ulti บอสเลยครึ่งนึงก่อนแล้วค่อยกดเนาะเราจะได้ damage เยอะๆด้วยเนาะนี่ เราก็นวดต่อไปครับ บอสเหลือ 15% นะให้เราดูหลอดข้างบอสด้วยนะ ถ้าเกิดหลอดข้างบอสใกล้หมดเนี่ยเราต้องรีบเร่ง damage แล้ว แต่มันก็เร่งมากไม่ได้หรอกมันก็อยู่ที่สถานการณ์ที่เราจะยิงได้ด้วยเนาะ เนี่ยแค่นี้ครับหลบหลักๆก็ประมาณนี้ครับเราก็นวดต่อครับผมนี่ แต่อย่างที่หมีบอกนะยังไงคารินห้ามตายครับแล้วก็นางก็ต้องมีชุบตลอดด้วยเผื่อบางทีพลาดขึ้นมาตาย7ตัวก็ เนี่ยอย่างที่หมีบอกครับ skill ดาบเราก็ทำเหมือนเดิมแล้วปิด skill ก่อน off ถูกเนาะ ปิด skill ปาร์ตี้ก็คือตรงขวาบนเห็นคำว่า off กับ on ไหมครับ เนี่ยเราก็เลี้ยงดาบตีดาบเขียวก่อนเสร็จแล้วเราก็ตีดาบธรรมดาเพื่อเร่ง ulti เนี่ยพอบอสเกิดมาแล้วก็รูดี้ กลางโล่รอจบเนี่ยครับพอบอสเกิดมาเราก็เนี่ยโล่บอสก็จะผลักปึก เห็นปะทุกคนก็ไม่เป็นไรเลย เราก็นวดเหมือนเดิมครับ เนี่ยเห็นปะถ้าเรามี ulti ลูกี้อย่างเงี้ยมันจะวิ่งไวมันทำให้เราหลบ skill LE รอบตัวบอส2 wave ง่ายมาก อย่างเดลอะเดลมันจะเดินช้า <laughs> ไม่รู้นะแต่แบบโอ้โหหมีเห็นเดลมันเดินอืดทุกที่เลย มันจะชอบวิ่งออกมาไม่ทันอะ อันนี้ไม่รู้ว่าหมีเป็นคนเดียวหรือเปล่านะหรือว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่ายังไงมาคอมเมนต์ได้เนาะ เราก็นวดบอสเหมือนเดิมครับ ถ้าตรงนี้เราต้องหาทางโล่งๆครับชิดมุมไว้หาทางที่แบบ ที่เราไม่โดน skill บอสเนาะ เราก็นวดบอสต่อครับบอสจะตายแล้วเหลือ 6% เอง หยุด ulti อโชอโชอโช หลักๆ keyword อันดับ1เลยใน raid 15พี่หมีให้ดีนะ ดีนี่อันดับ1แล้วลองมาอันดับ2เช ลองมาอันดับ3คือหมิงแล้วก็ลองมาก็คือคาริน4ตัวนี้คือ the best the best ใน raid 15สำหรับพี่หมีนะที่เหลือก็เป็นตัว damage แล้วแต่เราเลยเรามีตัวแรงตัวไหนก็แล้วแต่เรา ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดัน raid 15นะครับหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆทุกคนผ่านได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe หมีด้วยครับหมีจะมีผลงานทุกวันแล้วช่องหมีเนี่ยนอกจากหนังนอกจากเซเว่นไนท์จะมีเกนชินด้วยแล้วก็มีหนังด้วยเนาะจะเป็นรีวิวกับ spoil หนังยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่กดติดตามนะครับสวัสดีครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมาก ถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ 3,200 เหลือ 2,340 1,600 เหลือ 1,170 โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ 1,000 บาทเหลือ 715 นะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจแบบ mission แบบรายเดือน คือเอาง่ายๆทุกแพ็คอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพง แถมคุยง่ายสะอาด ปลอดภัยแน่นอน 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะ แนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็น100คนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ ยังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่าเติมฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีจะขอบคุณมากครับ เย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับ พี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ฮี